กลับมารับชมสุดยอดข่าวกันครับเริ่มชัดรัฐบาลหน้าพรรคร่วมเดิมมีลุ้น ก็ต้องยกให้การเอาคืนถล่มย้อนสอนแบบกัดไม่ปล่อยของนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.เข้าใส่เจ้าของคอกอย่างโทนี่ ทักษิณ ชินวัตรอย่างเจ็บแสบเรียกว่าเข้าทุกดอกและจริงทุกเม็ดทำให้ไม่มีใครกล้าเถียงเพราะเถียงไม่ออกยิ่งเถียงก็จะโดนอีกไม่ใช่น้อยและเชื่อว่านายจตุพรยังกำความลับอีกมากมายพร้อมปล่อยออกมาอีกเรื่อยๆต้องไม่ลืมว่าในช่วงการรับใช้นายทักษิณของพวกเขามานานนับ10 ปีและเกิดเหตุการณ์ในบ้านเมืองมากมายดังนั้นเชื่อว่ายังมีทีเด็ดที่ยังรอแฉออกมาอีก ขณะเดียวกันเมื่อพิจารณาจากข้อมูลและปฏิกิริยาออกมาจากสังคมรวมไปถึงปฏิกิริยาจากคนเสื้อแดงที่เวลานี้แตกออกมาเป็นหลายฝ่ายหลายกลุ่มย่อมส่งผลกระทบรุนแรงไม่น้อยโดยเฉพาะกับพรรคเพื่อไทยรวมไปถึงเครดิตของนายทักษิณ ชินวัตรที่เชื่อมโยงถึงกันและที่สำคัญก็คือมีผลกระทบต่อเป้าหมายแลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทยเข้าอย่างจังเพราะสิ่งที่สังเกตได้ก็คือท่าทีของพรรคเพื่อไทยและจากนายทักษิณ ชินวัตรรวมทั้งคนในครอบครัวต่างแสดงออกชัดเจนว่าไม่ตอบโต้นายจตุพรแม้ว่าจะมีการออกมาด้อยค่าบ้างในแบบเทียบเคียงกับสุนัขเห่าหรือสุนัขฉี่รถภูเขาทองอะไรบ้างแต่ก็ถือว่าไม่ได้มีประเด็นชี้แจงแก้ต่างซึ่งหลายคนประเมินว่าเกรงว่ายิ่งตอบโต้ก็จะยิ่งมีการสาวไส้ออกมามากขึ้นกว่าเดิมและเกิดความเสียหายจนควบคุมยากอย่างไรก็ดีหากพิจารณาจากคำพูดของนายจตุพรพรหมพันธ์ที่พรั่งพรูออกมาอย่างดุเดือดเป้าหมายก็พุ่งไปที่หัวหน้าหมาที่ไม่มีความซื่อสัตย์ทำลายคนเสื้อแดงที่หมายถึงนายทักษิณ ชินวัตรถือว่ารุนแรงซึ่งรับรองว่าเส้นทางจะย้อนกลับมาเหมือนเดิมยากแล้วมีแต่เดินหน้าแยกเป็นเส้นขนานกว้างออกไปเรื่อยๆเท่านั้นอีกทั้งเมื่อย้อนกลับมามองถึงสถานการณ์เฉพาะหน้าที่กำลังเกิดขึ้นนั่นคือการเลือกตั้งในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าถือว่าเป็นจังหวะที่เชื่อว่าคนในพรรคเพื่อไทยไม่มีใครแฮปปี้แน่นอนเพราะมันกระทบกับกระแสของพรรคที่กำลังปลุกเร้ากันมาต่อเนื่องหลายเดือนอย่างที่รับรู้กันว่าพรรคเพื่อไทยมีมวลชนคนเสื้อแดงเป็นฐานเสียงหลักมาช้านานและเป็นมวลชนที่ค่อนข้างเป็นเอกภาพแม้ว่าจะเริ่มถูกแบ่งแยกมาตั้งแต่ปี 2562 ที่เป็นการเลือกตั้งในยุค 3 ป.ที่มีพลังประชารัฐเป็นแกนนำมีแกนนำเสื้อแดงหลายคนที่ถูกดึงเข้ามาร่วมกิจกรรมพรรคที่เห็นก็มีแรมโบ้นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์เป็นต้นและต่อมาก็เริ่มเห็นการแยกตัวออกมาของนายจตุพรพรหมพันธ์ที่ขึ้นเวทีเปิดโปงเจ๊ดอเด็กคนในครอบครัวนายทักษิณ ชินวัตรระหว่างขึ้นเวทีปราศัยหาเสียงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ที่อยู่คนละขั้วกับผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยเมื่อเดือนธันวาคมปี 64 ตอนนั้นถือว่าได้เห็นภาพความขัดแย้งชัดเจนจนกระทั่งล่าสุดที่แบบผีไม่เผาเงาไม่เหยียบดังนั้นเมื่อโฟกัสไปที่พรรคเพื่อไทย ที่เริ่มมองเห็นถึงผลกระทบกับเป้าหมายแลนด์สไลด์มันก็ทำให้หลายคนฟันธงว่าไม่มีทางที่จะได้สสเกิน 251 ที่นั่งจากเหตุปัจจัยดังกล่าว ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งในเรื่องคู่แข่งที่เข้มแข็งมากขึ้นและมีหลายพรรคไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยพลังประชารัฐที่แม้ว่าจะแตกตัวออกไปแต่ก็มีหลายจังหวัดในภาคอีสานที่ยังมีบ้านใหญ่ยังปักหลักอยู่ รวมไปถึงพรรคน้องใหม่อย่างรวมไทยสร้างชาติที่มีบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นสมาชิกพรรคคนสำคัญเป็นตัวชูโรงและกำลังสร้างกระแสนายกลูกอีสานซึ่งเชื่อว่าจะกลายเป็นคู่ต่อกรที่ต้องจับตา ขณะเดียวกันที่มองข้ามไปไม่ได้ก็คือพรรคที่กลายเป็นคู่ต่อสู้ที่แท้จริงของพรรคเพื่อไทยก็คือพรรคก้าวไกลต้องไม่ลืมว่าทั้งสองพรรคนี้มีฐานเสียงเดียวกันหรือใกล้เคียงกันมากที่สุดจะเรียกว่าทับซ้อนกันก็ได้ซึ่งหากมองเริ่มจากพรรคก้าวไกลที่มองว่าฐานเสียงหลักมาจากคนรุ่นใหม่และคนเสื้อแดงที่เคยเป็นฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยมาก่อนนั่นเองและแม้ว่าก่อนหน้านี้จะเคยมองว่าคนเสื้อแดงเทมาทางพรรคเพื่อไทยเกือบทั้งหมดแต่มาวันนี้บรรยากาศแบบนั้นเริ่มเปลี่ยนแปลงไป และที่สำคัญมองข้ามไปไม่ได้ก็คือเวลานี้กระแสของนายทักษิณ ชินวัตรที่ตลอดเวลาพยายามทำตัวเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเหมือนกับอดีตผู้นำของบางประเทศที่ลี้ภัยอยู่ข้างนอกแต่สำหรับเขาหากมองในรายละเอียดมันย่อมต่างกันเพราะเขามีคดีทุจริตติดตัวครอบครัวมีแต่เรื่องอื้อฉาวและล่าสุดเมื่อถูกแฉความจริงเชิงประจักษ์ที่เหมือนกับการที่คนในสังคมอีกกลุ่มหนึ่งเคยรู้เห็นมานานแล้วแต่เมื่อมีการพูดออกมาจากคนใกล้ชิดที่เคยต่อสู้ถวายชีวิตเพื่อให้ได้กลับมามีอำนาจอีกรอบแต่เมื่อถูกยืนยันว่าถูกหักหลังพร้อมกับเปิดโปงธาตุแท้ออกมาหมดเปลือกมันก็ย่อมทำให้หลายคนต้องสะดุดส่งผลกระทบกับความพยายามโหมกระแสเข้าอย่างจัง เมื่อแนวโน้มดังที่เห็นนั่นคือเป้าหมายตั้งรัฐบาลเพียงพรรคเดียวเป็นไปได้ยากเพราะแม้ว่าจะเกิดปาฏิหาริย์ได้สสเกิน 251 เสียงแต่ในความเป็นจริงแล้วมันก็ต้องใช้เสียงถึง 376 เสียงซึ่งก็ต้องพึ่งพาสวมาร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีด้วยเมื่อเป็นแบบนี้แล้วลำพังแค่ได้เสียงสสเกิน 251 เสียงที่ตามรูปการแล้วเป็นได้แค่ฝันซึ่งพรรคเพื่อไทยก็น่าจะพอรู้ดีเนื่องจากระยะหลังจะได้เห็นนายทักษิณ ชินวัตรออกมาพูดถึงการจับมือกับฝ่ายประชาธิปไตยตามความเข้าใจของตัวเองมีการพูดถึงพรรคก้าวไกลและพรรคร่วมฝ่ายค้านในการตั้งรัฐบาล แต่ก็อีกนั่นแหละปากพาซวยไม่เคยเปลี่ยนเมื่อกล่าวถึงพรรคก้าวไกลในลักษณะด้อยค่าเขาอีกทำนองว่าเลือกก้าวไกลก็เหมือนกับพวกที่ชอบเสี่ยงชอบผจญภัยโลดโผนอะไรประมาณนี้จนถูกตอบโต้โวยวายกลับมาอีก เมื่อเป็นแบบนี้แล้วทำให้เชื่อว่าเสียงน่าจะออกมาแบบกระจายแม้ว่าพรรคเพื่อไทยน่าจะชนะมากที่สุดแต่ก็ไม่มีเสียงพอแม้ว่าจะรวมกับฝ่ายค้านในปัจจุบันก็ตามขณะที่อีกฝ่ายที่มีพรรคร่วมรัฐบาลในปัจจุบันที่มีความเป็นไปได้ที่จะกลับมาเป็นรัฐบาลผสมอีกครั้งเพียงแต่ว่าพรรคไหนที่จะได้เสียงมากที่สุดหรือรองลงมาแบบสูสีนั่นคือภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐและประชาธิปัตย์ก็ยังเป็นไปได้สูงกว่าและสูตรนี้ก็ยังเป็น2ป.อยู่เช่นเดิมโดยเฉพาะป.ประวิตรวงษ์สุวรรณที่ยังไงก็น่าจะได้เป็นรัฐบาลแน่ขณะที่ป.ประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลุ้นหนักเพราะมีให้เล่นหน้าเดียวนั่นคือต้องเป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้นดังนั้นไม่ว่าใครจะมองนายจตุพรพรหมพันธ์แบบไหนก็ตามทีแต่การที่เขาออกมาให้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งโดยพุ่งเป้าไปที่นายทักษิณ ชินวัตรหรือโทนี่วูดซัมและพรรคเพื่อไทยกำลังสร้างความสั่นสะเทือนไม่น้อยหรืออย่างน้อยก็กำลังทำให้นายทักษิณต้องเกิดอาการแค้นจุกอกกันเลยทีเดียวเพราะคำพูดเปิดโปงล่าสุดของนายจตุพรที่เกี่ยวกับคำสั่งลับในการชุมนุมของคนเสื้อแดงเมื่อปี 53 กำลังย้อนกลับมาสร้างปัญหาอย่างจังหรือเปล่าอีกทั้งภาพที่ออกมานอกจากส่งผลกระทบและเกิดความลังเลในหมู่คนเสื้อแดงที่จะว่าไปแล้วแตกฉานซ่านเซ็นไปไกลสุดกู่กันแล้วยิ่งมาเจอกับการกัดไม่ปล่อยของนายจตุพรแบบนี้มันก็เป็นทวีคูณเพราะเหมือนกับการยืนยันข้อสงสัยของหลายฝ่ายมานานแล้วและที่น่าจับตาก็คือเมื่อความเชื่อที่ว่ามวลชนของพรรคเพื่อไทยมีส่วนทับซ้อนกับพรรคก้าวไกลมันก็ยิ่งน่าสนใจว่าคนพวกนี้จะไหลเทไปอีกพรรคหนึ่งมากน้อยแค่ไหนในเมื่อนายทักษิณ ชินวัตรถูกเปิดโปงซ้ำๆว่าไม่ซื่อสัตย์เป็นแค่นักธุรกิจการเมืองไม่มีอุดมการณ์งานนี้มีสิทธิ์พลิกได้เหมือนกันนี่คือความคืบหน้าล่าสุดของข่าวการเมืองขอบคุณข่าวจาก mgronline.com ครับ